สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านนะครับ พบกับ ผมนายค่าหรีมหมัดหมันนะครับ ในวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นะครับ เมื่อวานนะครับผู้ปกครองและนักเรียน ก็คงจะได้รับ ใบแจ้งผลการเรียนของภาคเรียนที่หนึ่งไปแล้วนะครับ เมื่อเราเห็นคะแนนนะครับ จะเป็นวิชาของ ครูก็คือวิชาศิลปะหรือวิชาอื่นๆนะครับ เมื่อเห็นคะแนนแล้วเราลองพิจารณาดูนะครับว่าที่เราได้คะแนนมากหรือได้คะแนนน้อยเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ คนที่ได้คะแนนมากบางคนอาจจะได้เต็มห้าสิบนะครับ บางคนก็ได้สี่สิบกว่า บางคนก็อาจจะได้สามสิบกว่านะครับ นะก็ให้เราเนี่ยพิจารณาดูนะครับ คนที่ได้คะแนนเยอะอ่าเขาอาจจะส่งงานครบทำงานดีนะครับ ส่วนคนที่ได้คะแนนน้อยได้สามสิบกว่า นะครับ หรือสี่สิบต้นๆนะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ ในเทอมที่ผ่านมาว่าการทำงานของเราเนี่ย เราตั้งใจทำงานเต็มที่หรือยัง หรือว่าเรา ทำงานแบบลวกๆนะครับ ทำแบบ ขอให้ได้ส่งนะครับ แต่งานจะมีคุณภาพหรือเปล่า ไม่ได้สนใจนะครับ ก็ ให้เราเนี่ยกลับไปนั่งพิจารณาดูนะครับ เพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงตัวเองนะครับ เพื่อเธอภาคเรียนนี้จะได้คะแนนมากขึ้นนะครับ เทอมนี้นะครับ วิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งก็จะ ให้นักเรียนได้มาฝึกวาดภาพกันนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะวาดเนี่ย เราก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับ หลายคนอาจจะทำหายไปแล้วในช่วงที่หยุดเรียนไปประมาณสองสัปดาห์นะครับ ก็ให้ไปจัดหานะครับ จัดหาจัดซื้อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้มาทำงานกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีอย่างแรกนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ สมุดวาดเขียนนะครับ สมุดวาดเขียนหรือบางคนนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้สมุดวาดเขียนใช้เป็นกระดาษนะครับ กระดาษวาดเขียน ขนาด เอ สี่ นะครับ หรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสมุดวาดเขียนจะดีนะครับ เพราะว่า ชิ้นงานของเรามันจะไม่เพ่นพ่านนะครับเรา สามารถเก็บได้ สะดวกนะครับบางคน ทำในกระดาษ เอ สี่ พอเก็บ ปรากฏว่าไม่รู้ไว้ที่ไหนนะครับเวลาหา หาไม่เจอนะครับจะส่งขึ้นมาเอาไม่รู้อยู่ไหนแล้วก็ต้องทำใหม่อีกนะครับ อันที่สองนะครับ ดินสอนะครับ ดินสอเราจะใช้สำหรับวาดนะครับ ดินสอเนี่ยจะมีอยู่สอง ชนิดนะครับที่เราจะใช้อันแรกก็คือดินสอ เอช บี นะครับ ดินสอ เอช บี เนี่ยเราจะไว้วาดนะครับก็คือไว้ร่างภาพ ซึ่ง ข้อดีของดินสอ เอช บี เนี่ยก็คือว่าเส้นมันจะ ไม่เข้ม เวลาเราวาดผิดต้องการแก้ไขรูปนะครับมันจะลบได้ง่าย นะครับ อันที่สองนะครับดินสอ อี อี นะครับดินสอ อี อี ถ้าเราสังเกตนะครับ สีมันจะเข้มหัวมันจะใหญ่นะครับ ดินสอนี้ เราจะไม่นำมาวาดนะครับเพราะว่า มันลบยาก นะครับบางคนลบแล้วปรากฏว่ายิ่งลบยิ่งดำนะครับเพราะฉะนั้น อย่าเอาดินสอ อี อี ไปวาดนะครับ แล้วเราไว้ทำอะไรนะครับดินสอ อี อี เราไว้ตัดเส้น เมื่อเรา วาดภาพระบายสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากเวลาเราระบายสีเนี่ย สีมันจะไปทับเส้นที่เราร่างกับดินสอ เอช บี ครั้งแรกไว้ซึ่งจะทำให้เส้นเนี่ยมันเลือนหายจางไปนะครับเราก็เอาดินสอ อี อี ซึ่งมีสีเข้มเนี่ยมาตัดเส้นนะครับ ให้ภาพของเรามีความคมชัดสวยงามขึ้นมานะครับ อันต่อไปนะครับก็คือ สีไม้นะครับสีไม้ใครจะใช้ กล่องขนาดไหนนะครับก็ได้ตามสะดวกไม่ได้บังคับนะครับ แต่ขอให้มีทุกคนนะครับสีไม้ นะครับ เราก็จะใช้ไว้ระบายสีให้ภาพของเราเนี่ยมีความสวยงาม นะครับ อันต่อไปยางลบนะครับยางลบ ไว้ลบ นะครับไว้ลบรอยดินสอที่เราไม่ต้องการอย่างเช่นเราวาดผิด เราต้องการแก้ไข นะครับในรูปที่เราวาดไว้แล้วเราอาจจะว่าเออไม่สวยหรือว่าอยากปรับแก้ให้มันดูดีขึ้น นะครับเราก็ใช้ยางลบนะครับลบ ให้สะอาดนะครับลบให้สะอาด นะครับ อันต่อไปนะครับที่เราควรจะมีนะครับก็คือ กบเหลาดินสอนะครับกบเหลาดินสอ ก็ไว้เหลานะครับเหลาสีเหลาดินสอของเรา อันต่อไปนะครับไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัด เราก็จะใช้ในกรณีที่เราต้องการวาดเส้นที่เป็นเส้นตรงนะครับแต่ ครูไม่แนะนำให้ใช้นะครับครูอยากให้เราเนี่ยฝึกนะครับฝึกลากกับมือนะครับ ฝึกลากกับมือโดยตรงนะครับโดยไม่ใช้ไม้บรรทัดไม่ว่าจะเป็นเส้นตรงแนวตั้งเส้นตรงแนวนอนนะครับ เราวาดแรกๆครั้งแรกๆอาจจะไม่สวย ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับครูก็ไม่ได้ ว่าอะไรไม่ได้หักคะแนนอะไรนะครับ นะครับเป็นการดีด้วยนะครับที่เราได้ฝึกลากนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับหลักๆเราก็มีแค่นี้นะครับในการวาดภาพระบายสีของเรา นะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับงานชิ้นแรกของเรานะครับที่เราจะทำเนี่ย วันนี้ก็จะให้เราเนี่ยได้ฝึกวาดนะครับภาพ ที่เราวาดกันบ่อยๆนะครับคือภาพทิวทัศน์นะครับ หลังจากเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรา ลากนะครับลากเส้นตรงแนวนอนนะครับ นะย้ำนะครับพยายามลากกับมือนะครับอย่าใช้ไม้บรรทัดมันจะ คดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ นะครับทีนี้เราลากเส้นตรงเส้นนี้สำหรับอะไรก็คือเป็นการแบ่งนะครับแบ่งพื้นที่ระหว่าง ท้องฟ้ากับพื้นดินนะครับ สังเกตนะครับครูจะมีพื้นที่สำหรับท้องฟ้าเนี่ย นิดเดียวนะครับไม่เยอะแต่ครูจะมีพื้นที่สำหรับ พื้นดินไว้วาดอย่างอื่นเนี่ยเยอะนะครับ เพราะว่ามีบางคนนะครับ ทำ ท้องฟ้า ครึ่งหน้านะครับหรือบางคนเนี่ยเกินครึ่งหน้านะครับแล้วมีพื้นดินเนี่ยนิดเดียวนะครับพอมีพื้นดินนิดเดียวเราก็จะมีเนื้อที่ในการวาด น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งให้เหมาะสมนะครับเมื่อเราลากเส้นแบ่งท้องฟ้ากับพื้นดินเสร็จนะครับ ต่อไป นะครับเราวาดภูเขาเราก็จะเป็นเส้นโค้งนะครับ เราก็จะได้ภูเขาแล้วนะครับ สองลูก นะครับเมื่อได้ภูเขาเสร็จต่อไปนะครับเราก็ มาวาด ต้นไม้นะครับ การวาดนะครับ ส่วนที่อยู่ข้างล่างนะครับส่วนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยของกระดาษเนี่ยเราวาดให้มีขนาดใหญ่ไว้ก่อนนะครับส่วนอันที่อยู่ข้างบนอยู่ไกลๆเนี่ย เราวาดเป็นอันเล็กๆนะครับเพราะว่าอันข้างล่างก็คือมันอยู่ใกล้ อันที่อยู่ข้างบนก็คืออยู่ไกลมันก็จะมีขนาดเล็กนะครับอยู่ใกล้ก็มีขนาดใหญ่ซึ่งมันจะทำให้ภาพของเราเนี่ย มีความสวยงามสมจริงขึ้นนะครับ อ่าอันดับแรกที่เราวาดง่ายๆที่เราวาดกันบ่อยก็คือต้นไม้นะครับนี้ต้นไม้เนี่ย ที่ผ่านมา ที่ครูเจอนะครับก็คือต้นไม้ของเราเนี่ย เป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยจะมีใบนะครับของบางคนนะครับของบางคนเนี่ย จะเป็นต้นไม้ที่ มีรากอย่างนี้ก็คือ ต้น โตนะครับต้นโต มีใบ นิดเดียวอย่างนี้นะครับถามว่าผิดไหม ก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่ามัน ไม่สวยงามแล้วก็ไม่สมจริงนะครับ นะของบางคน นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ อยู่อย่างนี้ อ่าของอันนี้ มานะครับลำต้นเท่ากันหมด ของบางคนมาแบบนี้ โคนเล็ก แต่ปลายใหญ่นะครับ นะครับมันก็ไม่ผิดแต่มันไม่สวยนะครับ เราสังเกตนะครับต้นไม้ นะครับเราไปเดินรอบบ้านเวลาเดินนะครับไปไหนก็แล้วแต่เจอต้นไม้ลองสังเกตดู ต้นไม้โคนของมันเนี่ยจะใหญ่นะครับโคนของมันเนี่ยจะใหญ่ นะครับโคนจะใหญ่ปลายมันจะเล็กนะครับ นะบางต้นก็มีกิ่งก้านนะครับบางต้นก็มีกิ่งก้านมีกิ่งก้าน นะครับมีกิ่งก้าน ครับ กิ่งก้านก็มันก็จะไล่ขนาดไปเรื่อยๆนะครับก็คือใหญ่แล้วไปค่อยๆเล็กค่อยๆเล็กนะครับถ้ามีกิ่งเยอะ กิ่งมันก็จะค่อยๆเล็กนะครับ ก็อยู่ที่เรานะครับจะ ออกแบบนะครับ นะ เดี๋ยวก็วาดออกแบบไว้นะฝึกนะครับฝึก นี้นะครับมันก็จะค่อยๆเล็กอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ภาพของเราเนี่ย สวยงามนะครับลองสังเกตดูนะครับวาดแบบนี้กับวาดแบบนี้ นะครับ นะก็ให้เราได้ฝึกนะครับวาดครั้งแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยสวย เราก็ค่อยๆฝึกค่อยๆ ปรับปรุงนะครับไม่มีใครทำสวยทำเก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องท้อไม่ต้องตกใจขอแค่เรามีความพยายามมีความตั้งใจนะครับในการทำงานของเรา นะครับ อ่ะเรามาวาดในงานของสมุดของเรานะครับเมื่อกี้ก็วาดตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับเราจะวาดไว้ทางซ้ายหรือทางขวา ก็แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับอ่าสมมติของครูครูจะวาดทางนี้นะครับ อ่าครูวาดต้นไม้หนึ่งต้น อ่าครูวาดต้นไม้หนึ่งต้น ต้นอยู่ข้างล่างอย่างนี้เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า ต้นใหญ่ๆเลยนะครับอย่าไป อย่าไปขี้เหนียวนะครับอย่าไปขี้เหนียว นะครับ อ้าวจะใส่กิ่งก้านอะไรก็ใส่ไปเลยนะครับอ้าวเราได้แล้วต้นนะครับ ใครจะมีกิ่งมากกิ่งน้อยก็ นะครับ ไม่ได้ว่าอะไรก็ตามที่เรา อยากจะวาดนะครับ เมื่อใส่กิ่งก้านเสร็จต้นไม้ก็ต้องมีใบนะครับเราก็วาดแบบง่ายๆนะครับ เราก็ใช้เส้นโค้งอีกนะครับ ตามอย่างนี้นะครับอ้าวทำเป็นต้นไม้ของเรานะครับเป็นพุ่มเป็นพุ่มซ้อนกันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ อ่าต้นไม้ของเราต้นแรกเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ต้นไม้ของเราเราจะวาด ต้นที่สองเอาต้นที่สองอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆก็ ต้นเล็กหน่อยนะครับต้นเล็กหน่อยอ่าต้นเล็กนะครับมันอยู่ไกลนะครับอยู่ไกล เอากิ่งอาจจะไม่เยอะนะครับแล้วก็วาดไปฝึกวาดไปนะครับ อ่ามีต้นไม้นะครับเราวาด ต้นไม้เสร็จเราจะมีกี่ต้นก็แล้วแต่นะครับอ่าเรามีต้นไม้เสร็จเรามีบ้าน นะครับอ้าวมีบ้านนะครับเราก็วาดบ้าน วาดบ้านเส้นตรงนะครับเส้นตรง แนวนอน อ่าหลังคานะครับหลังคาเส้นเฉียงนะครับ อ่านี่คือบ้านของเรา นะครับบ้านของเรา ครับ เราวาดง่ายๆนะครับวาดง่ายๆนะครับ อ้าวบ้านของเราใกล้จะเสร็จแล้ว ปึ๊บลองสังเกตที่ครูวาดนะครับ อ้าวใส่หน้าต่างนะครับใส่หน้าต่างใส่หน้าต่าง ใส่หน้าต่างนะครับใส่หน้าต่าง ใส่ประตูนะครับใส่ประตู อ่าใส่ประตูนะครับอ้าวเราวาดง่ายๆนะครับตอนนี้เราวาดง่ายๆก่อน อ่าได้แล้วบ้านต้นไม้นะครับ อ้าวเราจะใส่อะไรอีกครับ อ่าเราใส่ คนนะครับเราจะวาดคนอ่าคน เราก็วาดง่ายๆนะครับเอา รูปร่างนะครับรูปร่างรูปทรงนะครับง่ายๆมาวาด อ่าอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ อ่าวาด วงกลมวงรีแล้วแต่จะออกแบบนะครับอ่าวาดมาใส่หูปุ๊บใส่หู นะครับอ้าวใส่ทรงผมนิดนึงอ้าวทรงผม อ้าวใส่ ลำตัวนะครับใส่ลำตัวเป็นเสื้อนะครับเป็นเสื้อ นะครับอ้าวมีเสื้อ นะครับ อ้าวใส่กางเกงนะครับหรือกระโปรง อ่าครับอ้าวใส่กางเกงหรือกระโปรง นะครับเอาใส่ขา อ้าวใส่ขาครับ เอาใส่แขนนะครับ เอาใส่แขนนะครับเอาใส่เสื้อนะใส่เสื้ออย่าลืมใส่เสื้อนะครับ เอาใส่ลูกกระตา นะครับใส่จมูกใส่ปากนะครับ ได้แล้วหนึ่งคนนะครับ ใส่คิ้วใส่คิ้วคนต้องมีคิ้วนะครับอ่าได้แล้วครับ นี่เราวาดง่ายๆนะครับ กำลังจะไปไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อ่าเราอยากใส่อะไรอีก นะครับ เราก็ หาตัวอย่างภาพแล้วก็มาวาดใส่ในภาพของเราได้นะครับ อ่าเมื่อวาดเสร็จนะครับต่อไปเราก็ ระบายสีนะครับ นี้ระบายสี เราจะมาระบายสีกันใน สัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราวาดภาพก่อนนะครับ นะออกแบบภาพของเราให้ สวยงาม นะครับ แล้วสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันในเรื่องของการระบายสี ภาพที่เรา วาดไว้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสาธิตการวาดภาพนะครับทิวทัศน์ธรรมชาตินะครับแบบง่ายๆ นะครับ ก็ให้นักเรียนทุกคนนะครับได้กลับไปวาดของตัวเองนะครับออกแบบนะครับหรือจะดูตัวอย่างครูก็ไม่ว่านะครับ แต่ให้เราได้ฝึกวาดนะครับ ให้เราวาด ให้เสร็จนะครับโดยที่ยังไม่ต้องระบายสีนะครับเดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันสัปดาห์หน้า นะครับ เมื่อเราวาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราเนี่ย ได้ ส่งนะครับส่งภาพที่เราวาดเสร็จแล้วใน Google Classroom นะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูจะโพสต์นะครับโพสต์เป็นใบงานไว้ให้นักเรียนส่งนะครับถ่ายรูปส่งนะครับ ใน Classroom นะครับซึ่งเทอมที่แล้วหลายคนนะครับ หลายคนเนี่ยส่งมาเรียบร้อยนะครับแต่ก็มีบางคนนะครับ อัปโหลดรูปเรียบร้อยแล้วแต่ลืมกดส่งนะครับ นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดส่งนะครับมันก็จะไม่ขึ้นที่คุณครูนะครับว่าส่งแล้ว มันจะยังขึ้นว่า ยังไม่ได้ส่งนะครับ แต่ตัวงานก็อยู่นะครับแต่ครูเนี่ยต้องไปไล่ดูเอาในคนที่ยัง ไม่ส่งนะครับส่วนคนที่ไม่ส่งนะครับ ก็ เทอมนี้ก็ขอให้ ส่งด้วยนะครับทำให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งงานนะครับ สำหรับวันนี้ คุณครูก็ ขอ จบการสอนนะครับไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ